ครับคือจากลพบุรีไปพิษณุโลกไปที่งานของแอนนะฮะก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงลพบุรีมา101งานผมก็ 4-5 ชั่วโมงเหมือนกัน ก็เลยเพิ่งยาน คนขับรถ บ่ได้หลับบ่ได้นอนเนาะผมก็เอาพ่อกระเทือนก็เลยบ่นอนเลย แต่ก็ขึ้นรถ แยกกันตอนเที่ยงก็หลับ <coughs> เมื่อนี้มีโปรโมชั่นบ่เนาะ ขายเอาบอสแค่มาขายก่อนเด้อพี่น้องอยู่เป็นหมู่แน่บ่ซื้อก็อยู่เป็นหมู่แน่ หยอกข่อยแน่เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ได้ดอก ได้อยู่นำกันอยู่นี่ล่ะเดือนสัปในรอบวีครอบสัปดาห์นี่ได้อยู่นำกัน อันตอนทำงานเนี่ยบ่ต้องนับเนาะเดี๋ยวมาอยู่นำกัน7 โมง 8 โมง 9 โมง 11 โมงเที่ยงได้อยู่นำกัน6 ชั่วโมง เจ้าดีใจนำข่อยบ่ ขายบ่เนาะเนาะ อันมิส ถามแล้วคือบ่ตอบ อ่านบ่ทันมันก็บ่ได้ตอบแล้วพี่ก้อย ถามมาดูดู ซื้อสต็อกไว้แล้วถ้าหมดจะสั่งทางเพจบอสแชร์ครับสีผมอย่างจึ้งเลยจ้าเนี่ยทำสีผมนะแต่ผมกับบริเสียด้วยครับ เพราะว่าหลังจากทำสีก็ต้องใช้ครีม แต่ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยใช้ทรีทเมนต์ แต่โดนโดน โดนโดนเทือจังสีช่วงนี้คือเราทำสีผมใช่ไหมครับก็ใช้สัปดาห์ละครั้ง ดีใจจ้าเวลาบอสกับซอเดี๋ยวอยู่นำกันแม่ก็รอสูตรสมุนไพรใช่ สูตรสมุนไพรนานสิเมิร์ดอยู่นะฮะตอนนี้ เล่นอยู่บ้านเจ้าภาพบ่ครับ นาซิเมียนครับผมแม่งข้ามตัวมือขึ้นไปใส่ค่อยมกกินแล้ว เดี๋ยวปักหมุดอันนี้ก่อนเด้ออย่าฝ่าหนีเด้ออย่าฝ่าหนีเด้อ3,600